สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MyroGaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเกมของ Honkai Star Rail นะครับ ซึ่งนัดได้ใช้เวลาไปเหมือนกับสักพักใหญ่ๆเลยนะครับในการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับ mechanic นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับนัดจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง weakness table หรือว่าการทำลายเกราะของ monster นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น key หลักมากๆนะครับในการที่เราจะล้มบอส Elite Mini Boss หรือว่าผ่านด่านยากๆ ไม่ว่าจะเป็น Simulate เอ่อ Simulated World นะครับ หรือว่าโลกเสมือนจริงนะครับ หรือรวมไปถึง Forgotten Hall นั่นเองนะครับ หรือว่า Abyss ที่เราคุ้นเคยกันใน Genshin Impact นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับการที่ทำลายเกราะนะครับ เพื่อนๆ น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำลายเกราะได้ใน In Fight นะครับ แต่อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าเราสามารถที่จะลดเกราะ monster pre fight ได้ด้วยนะครับสำหรับการที่เราจะทำลายหรือว่าลดเกราะนะครับ เราทำได้โดยการที่เราสามารถที่จะเข้าไปดู monster อย่างเช่นอ่ะอันนี้มันแพ้ธาตุลมถูกต้องไหมครับอ่ะเดี๋ยวนัดกด buff ก่อนแล้วกันนะครับ เราสามารถที่จะปล่อย status แล้วก็ อือหืออันนี้นัดพลาดนะ อันนี้นัดพลาดนะ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวนัดกดออกไป คือ คือใจจริงอ่ะ ใจจริงเราไม่ได้ต้องการที่จะให้มันเป็นอย่างนี้นะ เอาใหม่ นัด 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 retreat ก่อน คือเราต้องตีมันก่อน ถ้าเราโดนมันตีก่อนปุ๊บ เราจะไม่สามารถทำลายเกราะมันได้เลยนะครับเพื่อนๆ เราต้องตีมันก่อนเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถที่จะทำลายเกราะมันได้นะ อ่ะ เอาใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ อ่ะ อ่ะ โอเค ลองมา activate ก่อนนะครับ อ่ะ เห็นไหมสำหรับอันนี้มันแพ้ธาตุลมใช่ไหมครับ อ่ะ นัดก็ตีไปก่อน แล้วพอมันขึ้นคำว่า weakness เนี่ย เกราะของบอสหรือ monster มันจะหายไป ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้อยู่ตรงข้างบนนี้ถูกต้องไหมแถบนี้นะครับ อ่ะ key หลักๆเลยนะครับ ในการที่เราจะทำลายเกราะของ monster นั้นก็คือเราจะดูได้จากเหมือนกับ elemental weakness ของ monster นั้นๆ อยู่บนหัว monster นั่นเองครับ ซึ่งยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็คือจะแพ้อยู่ สามธาตุด้วยกันนะครับก็จะเป็นควอนตัมก็คือเป็นเซเล่นั่นเอง แล้วก็ธาตุลมแล้วก็สายฟ้านั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ สาม ตัวนี้เพื่อนๆจะทำลายเกราะได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ธาตุอื่นนะครับ เพื่อนๆก็จะตีเข้าเลือดนะครับ ก็คือไอแถบแดงๆนั่นเอง แต่มันอาจจะลดลงน้อยหน่อยนะครับ ซึ่งมันเป็นเหตุผลว่าทำไม elemental weakness นะครับ หรือว่าการทำลายเกราะเหมือนเป็น key สำคัญนั่นเองครับ ส่วนการที่จะเพิ่ม elemental weakness ใส่บอสใส่ monster นั้นนะครับ เราจำเป็นจะต้องรอเหมือนกับ Silver Wolf ก่อน หรือจำเป็นที่จะต้องเล่นในเหมือนกับไอตัว Simulated World นั่นเองครับ ที่จะมีเหมือนกับ Blessing หรือ Curio เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราเหมือนกับตีเหมือนกับแพ้ธาตุมอนแพ้ทางธาตุได้มากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับคำอธิบายสั้นๆ ดีกว่านะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับ เพราะว่าแต่ละธาตุเพื่อนๆทราบไหมครับว่า มันมีความสามารถพิเศษในการถ้าเราทำลายเกราะได้แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่เราทำลายเกราะหรือแถบสีขาวนะครับ มันลดไปหมดนะครับ แต่ละธาตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุกายภาพ ธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็ง สายฟ้า ลมควอนตัม หรือว่า Imaginary นะครับ มันจะมีการทำ damage ที่เรียกว่า break dot นั่นเองนะครับ อ่า ก็คือหลักๆก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่จะมีอยู่ สองธาตุด้วยกันนะครับ ที่จะมีความสามารถพิเศษก็คือจะเป็นควอนตัมกับ Imaginary นะครับ ที่จะเป็นการเหมือนกับลด delay นะครับ หรือว่าทำให้ turn ของ monster นั้นช้าลงนะครับ อ่า ก็คือแบ่งเป็น สอง dot ใหญ่ๆ คือ dot อันแรกก็คือเหมือนทำเป็น damage นั่นเอง อันที่ สอง ก็คือเหมือนกับเป็น dot ที่แปะ debuff นั่นเองนะครับทำ damage ด้วยนะครับ แล้วก็แปะ debuff ด้วยนะครับยกเว้น Imaginary นะ ที่จะเป็นเหมือนกับ ลด speed แล้วก็เหมือนกับเป็น debuff เท่านั้นนะครับอ่ะเรามาดูอันแรกนะครับ ถ้าเราทำลายเกราะด้วยการใช้ physical หรือว่าธาตุสีขาวนะครับ มันจะทำ bleeding นั่นเองนะ ยกตัวอย่างก็คือเหมือนกับตัวหลักของเรา นาตาชา ซูชาง แล้วก็คาร่านั่นเองนะครับสำหรับธาตุไฟนะครับก็คือจะติด burn นั่นเองครับ ถ้าเราทำลายเกราะต่อให้ตัวละครนั้นมันไม่มีความสามารถที่มันติด debuff burn นะครับ monster นะครับจะติด burn ไปโดยปริยายนะครับ น้ำแข็งก็คือจะติดน้ำแข็งนั่นเองครับ Lightning ก็คือจะติดช็อตหรือสายฟ้านั่นเอง ลมก็จะติดเหมือนกับ damage ที่เป็นธาตุลม dot ลมนั่นเองครับ อ่ะเรามาพูดเกี่ยวกับสอง mechanic ที่ถือว่าสำคัญ แล้วก็เพื่อนๆหลายคนอาจจะอยากทราบนะก็คือควอนตัมกับ Imaginary นะครับ ควอนตัมนะครับหนึ่งนะครับ debuff เลยก็คือ หนึ่งทำทำเป็น dot นั่นเองก็คือเป็น dot ทั่วไปนั่นเองครับก็คือจะโดนเหมือนกับ damage เพิ่มขึ้นทุกทุก turn ที่โดนโจมตีนั่นเองครับ แต่จะมีความสามารถอีกความสามารถหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเหมือนกับเป็นการ delay enemy action ก็คือเหมือนกับเป็นการเหมือนกับยืด turn หรือว่าทำให้ monster ติด slow นั่นเองครับ ซึ่งเป็น key หลักหรือมีความสำคัญที่ทำให้เราผ่านด่านยากๆได้ในเกมเนี้ย turn based หรือ Honkai Star Rail นั่นเองครับอ่ะเรามาดูต่อนะครับ Imaginary หรือว่าเป็นธาตุเหมือนกับเขาเรียกว่าจินตนาภาพจินตนาการก็คือเป็นธาตุที่ณตอนนี้มีแค่ตัวละครเดียวก็คือเป็นเวลนั่นเองนะครับ จะติด imprisonment ครับความสามารถนะครับเหมือนควอนทัมเลย แต่ไม่ได้ทำ damage ครับแต่ไม่ทำ damage นะครับ imaginary เป็นการที่ทำลายเกราะแต่จะไม่ทำ damage นะครับแต่จะ หนึ่ง delay enemy action ก็คือยืดทำให้เหมือนกับ turn ของ monster นะครับเลื่อนไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองครับและอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเหมือน speed reduce ก็ยิ่งติดอืดก็คือทำให้เหมือนกับ turn มาช้าขึ้นอีกขั้นนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าสมมติเวลาเราทำลายเกราะจริงๆอ่ะด้วยเหมือนกับธาตุควอนทัมแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะสมมติผมตีด้วยควอนทัมมันก็จะลดแค่นี้ใช่ไหมแต่เพื่อนๆสังเกตดูนะครับถ้าผมตีด้วยเหมือนธาตุ imaginary เนี่ย แถบสีขาวมันแทบจะไม่ลดแล้วเลือดก็ลดน้อยมากๆนะครับแต่เพื่อนๆสามารถที่จะคำนึงหรือว่าคาดคะเน damage ที่เพื่อนๆจะทำได้โดยการกดก็คือเป็นการที่เพื่อนๆเอาเอา skill ไปชี้แล้วมันจะเหมือนกับมีลดสีส้มๆนะครับว่ามันลดหรือทำ damage ได้ขนาดไหนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะรีบเร่งแล้วก็เดี๋ยวจะแบบเออให้เพื่อนๆเห็นภาพด้วยกันครับว่ามันทำ
Decisive moment in the battle. Lend me your strength.
damage ยังไง
To guard and defend. Crush them. Nap time. Lend me your strength.
What? I'll free you from your disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past.
อ่ะแต่บางทีนะครับ ถ้าอยู่ดีๆ monster มันเข้าโหมดเหมือนกับเข้าโหมด sanction หรือว่าเข้าโหมดอะไรก็ตามนะครับ มันจะทำให้ monster เนี่ย เหมือนกับลด debuff ไปเลยก็คือแบบเกราะมันไม่มีผลก็คือเราจะตีเข้าเลือดมันเต็มๆ อย่างเช่นสถานะนี้นั่นเองนะครับผม
Don't mess with me.
อ่ะอันนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะครับ คือผมทำลายเกราะด้วย Imaginary นะครับ มันจะมีเหมือนกับไอ้วงกลมลูกแก้วนะครับ รอบตัวนะครับ แต่มันจะไม่โดน damage เห็นไหม Imprison action is delay and speed is reduced นั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นภาพเลยว่ามันติดค้างอยู่ก็คือพอไปถึง turn มันมันก็จะอืด ไปเรื่อยๆหรือว่า
Come on,
turn monster เนี่ยมันก็จะเลื่อนมาอยู่ข้างล่างแทนที่มันจะเหมือนกับไปอยู่ข้างบนนี้นะครับอ่าถ้าเพื่อนๆเห็น
I want to try something out.
turn แล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ย speed แบบ delay มันเท่าไหร่ช้ามากเลยหนึ่งร้อยก็คือยืดไปอีกนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นตัวอย่างคร่าวๆนั่นเองนะครับผม
What a headache. Disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past.
Time for some hardship.
นี่นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าหลังจากที่นัดได้ทำลายเกราะโดยควอนตัมไปแล้วนะครับ monster มันก็จะมีแสงอย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเห็นนะครับ เพื่อนๆก็แค่กด Z นะครับหรือกด Z เข้าไปดูได้สำหรับคนที่เล่นในในคอมนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นในเหมือนกับมือถือเพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปที่ตัว monster แล้วก็ดูที่สถานะได้นะครับ มันก็จะบอกว่าเนี่ยคือ damage มันก็จะโดนนะครับ ถ้าสมมติ monster เนี่ยโดนโจมตีอ่ะอันนี้เพื่อนๆเดี๋ยวนะจะ slow ให้ดูนะครับว่าถ้าสมมตินันตีแล้ว monster มันจะโดน damage ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวนัทกดไปดูนะนัทตีตัวนี้นะตึ้งเห็นไหมปุ๊บนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะครับ
Evildoer. Savor the vigor of.
อ่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าพอจบ turn นะครับ monster มันก็จะโดนเหมือนกับ end damage อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับเพื่อนๆโดนไป หนึ่งพัน ถูกต้องไหม อีกตัวหนึ่งนะครับโดน damage ไป สี่พันเพราะอะไรเพราะมันถูก
Don't mess with me.
เราลุมโจมตีนั่นเองนะครับ เลยทำให้เหมือนกับ damage ที่สะสมนะครับในระหว่างที่เหมือนกับเกราะมันแตกนั้นทำให้ monster เนี่ยโดนเหมือนกับเอ็น damage ของ Quantum Dot นะครับหรือว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็น break dot นะครับแรงขึ้นนั่นเองครับ นี่จึงเป็นเหตุผลนะครับอีกเหตุผลหนึ่งนะครับว่าทำไมนะฮะตอนนี้นะครับคนถึงเปิดเซเล่และเหมือนกับเซเล่เนี่ยเป็นเหมือนกับตัวละครที่ทำ damage ได้เรียกได้
I want to try something out.
ว่าสูงที่สุดณตอนนี้และนัดคิดว่าน่าจะไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเซเล่เนี่ยจะดูเหมือนเป็นแค่ตัว damage อย่างเดียวนะครับ แต่ mechanic แล้วก็การทำ damage นะครับการทำลายเกราะนะครับของควอนตัมนะครับมันมี mechanic ที่มากกว่านั้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเหตุผลคร่าวๆเล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับว่าเออทำไมการที่เราทำลายเกราะเนี่ยถึงจำเป็นแล้วก็สำคัญมากในการเล่นเกมนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับ genshin ในการที่เหมือนกับทำลายเกราะนั่นเองผสมธาตุนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวนัดจะมีเหมือนกับเว็บนะครับให้เพื่อนๆได้อ่านดูนะครับ เดี๋ยวนัทจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณเหมือนกับเจ้าของโพสต์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมือน วี จี สองสี่เจ็ด นะครับ หรือว่า Hoyo Lab นั่นเองครับ รวมไปถึงนะครับของทาง คุณกูโอบาเซลนะครับกูโอบานะครับไอ้กูโอบา Certify นะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวน่าจะอธิบายเล็กๆ น้อยๆ แล้วกันนะครับ ว่าบางทีนะครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆ ตีเกราะไม่เข้านะครับ มันเป็นเหตุผลก็คือ break damage ของเพื่อนๆนะครับคำนวณง่ายๆนะครับ เอาตามตามเหมือนกับเว็บนี้แล้วกันเนาะคือคำนวณง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยากคิดอะไรมากนะครับ สั้นๆนะครับ break damage หรือว่าการ damage ที่ทำลายเกราะเนี่ยหนึ่งก็คือทำธาตุให้ตรงนั่นเองก็คือเหมือนกับธาตุให้ตรงกับ weakness หรือว่าจุดอ่อนของ monster นั้นๆนะครับ อันนี้คือข้อแรกและข้อสำคัญที่สุดนะครับ สอง รองลงมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องเลเวลของเรานั่นเองครับ ถ้าเลเวลเราน้อยนะครับ ยังไงนะครับ damage ในการทำลายเกราะมันยิ่งน้อยนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวละครเพื่อนๆเนี่ยเลเวลห้า ห้าสิบ เอง แต่เพื่อนๆไปตีมอนเลเวลหกสิบทำไมเราถึงทำลายเกราะไม่ได้สักทีนะครับ เพราะว่ามันจะมีค่า value หรือว่าค่าทำลายเกราะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับว่าถ้าเราเลเวลห้าสิบ นะครับ base break damage ของเราจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย แต่ถ้าเราอัพตัวละครขึ้นเป็น หกสิบ ปุ๊บนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นเกิน สอง เท่าตัวเลยนั่นเองจะเป็น พันหกร้อย นั่นเองนะนี่เป็น base ของแบบ break damage นั่นเองนะครับอันนี้ยังรวมไม่ยังไม่รวมถึงเกี่ยวกับเหมือนกับ break effect ที่เราได้จาก artifact อีกนั่นเองนะครับก็คืออย่างเช่นเดี๋ยวนะจะกดให้ดูนะอ่าเดี๋ยวน่าจะน่าจะกดเช็ค detail ของตัวละครเราได้ปะ อ่าอย่างเช่นมันก็จะมีเหมือนกับอ่าไม่ว่าจะเป็น Light Core หรือว่าอ่า relic ที่เราใส่นั่นเองนะครับที่มันจะเพิ่มเหมือนกับเนี่ยอย่างเช่นนี้นะครับที่มันแบบแบบ break effect ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอันนี้คือแบบพอเล่นๆไปมันก็เพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะว่าเหมือนกับเอฟเฟกของ dungeon นั้นๆนั่นเองครับอันนี้ก็ถือว่า อ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการพูดเกี่ยวกับเรื่อง break damage แล้วก็ break effect แล้วก็ weakness ของทาง monster ในการที่จะทำลายเกราะนะครับเบื้องต้นนั่นเองครับเพราะถ้าสมมติเราไปดูลึกกว่านี้นะครับมันยังจะมีการเรียงลำดับว่าธาตุไหนทำ damage ได้เยอะสุดหลังจากนู่นนี่นั่น หรือว่าทำ damage ได้เยอะสุด เพราะว่าแต่ละธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็ง Quantum Imaginary Lightning Wind ไฟ มันจะมีเหมือนการเรียงทำ damage หรือว่า priority แล้วก็ความรุนแรงของ damage หรือว่า damage formula damage multiplier ไม่เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้นัดยังไม่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเหมือนกับไปลดเหมือนกับ weakness block resistance นู่นนี่นั่น ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับเรื่องในอนาคตนั่นเอง อันนี้ถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับ intro เป็นเหมือนกับสั้นๆ ข้อมูลเบื้องต้นที่ทำให้เพื่อนๆ สามารถที่จะผ่านด่าน ไม่ว่าจะเป็นโลก ห้า โลก หก ด่านนู่นด่านนี่หรือบอสใน Story Quest นั่นเองนะครับ คือจำง่ายๆเลย หนึ่ง นะครับ เลือกธาตุให้ถูกต้องนั่นเอง เราสามารถที่จะ pre weakness ใส่ monster ได้โดยการเหมือนกับตีมันก่อนนะครับ แล้วก็ทำธาตุให้ตรงนะ อันนี้คือ pre นะสองนะครับ ก็คือเลเวลเราต้องมากกว่าหรือว่าเท่ากับ monster นั้นๆ เพื่อที่จะทำลายน้อยน้อยกว่าได้แต่ไม่ควรที่จะน้อยเกิน ห้า หรือ สิบ เลเวลนั่นเองนะครับ และอันที่ สอง อันที่ สาม นะครับ เป็นเหมือนกับง่ายๆเลยก็คือเหมือนกับ stack break effect ที่ได้จากเหมือนกับ relic ต่างๆ นั่นเองนะครับ หรือว่า light core นะครับ ก็อันนี้ก็คือเหมือนกับ simple ง่ายๆนะครับ ในการที่เราจะทำ break damage ในการที่เราจะทำลายเกราะ monster นั้นๆ นั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆชอบบทความนี้หรือว่าชอบไอเขาเรียกว่าวิดีโอนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กด subscribe ได้นะครับ ถ้านัดพูดอะไรผิดพลาดไปก็สามารถที่จะคอมเมนต์ติชมได้ด้านล่างเลยนะครับ เพราะอันนี้ถือว่าเป็นเหมือนกับคอนเทนต์ใหม่ที่นัดได้ลองทำแล้วก็เป็นเกมใหม่ที่นัดเพิ่งได้แตะเมื่อได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะแล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับที่ติดตามแล้วก็รับชมเกี่ยวกับ MyroGaming นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม